สวัสดีครับพี่เพียงน้องของวิถีคนโคกทุกท่านนะครับ ต่อยคนโคกหรือวิถีคนโคกนะครับพอในต่อยวิจารณ์รัตนาพิชานจิต น่าส่งซิเมื่อยๆว่า <laughs> อัน ถ้าพี่น้องลอกคอก เป้าหมายหนึ่งหาหัวกอยไว้ให้ถ่าพี่น้องพี่น้องว่าสิมายามสิมาขุดกอยสั่งก็เลยสิมาหาไว้ สองนี่เป็นผลพลอยได้สิเบิ่งหั่งมดแดงไว้นำเพราะอีกจังหน่อยมดแดงไข่ เดี๋ยวสิหมานบ่หมาน ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเคยเห็นกอยบ่ ไปเบิ่งเครือกอยครับพ่อจะต่อยเด้อ ไปกันพี่น้อง นี่เป็นเครือมันแซงนะครับเห็นมั้ย ใบที่แห้งๆเนี่ย นี่เป็นเครือมันแซงนะครับ นี่เนี่ยตัวเนี้ย ที่ไปแห้งๆใบหน่อยๆยาวๆเนี่ย แถวนี้เป็นดงมันแซงเลยพุ่นนะเข้าไปข้างในพุ่นหลาย แต่ว่าน่าสิขุดยากเพราะว่าแถวนี้เป็นหินนะครับ แม่นหมดเลยแถวเนี้ย แต่จุดมุ่งหมายของเฮามื้อนี้คือหากอยนะครับหาเครือกอยไปทาพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง พี่น้องเห็นทั้งยอดสูงๆมันบ่นะ เครือมันแซงนั่นเลยที่แห้งๆนะครับเนี่ยนะเห็นแห้งๆนะ ตรงกลางจอเนี่ย หลายคักมันแซงแถวเนี่ยแต่น่าสิขุดยาก เพราะที่เป็นหิน นี่ห้างมดแดงเก่านำ แต่ว่าไปหากอยกันก่อนครับเดี๋ยวพี่น้องมาแล้วสิบ่มีกอยให้พี่น้องขุด ไปกันครับสิหมานบ่สิเห็นบ่ ยังไงเพราะว่าใบไม้แห้งหมดแล้วฟ้าก็เริ่มลงนะครับ เดี๋ยวยางไปเบิ่งห้างมดแดงหม่องนี้ ก้อยนานี่ก็เริ่มหาเครือแนมเห็นเครือยางนะครับ เพราะว่า เครือเขาสิแห้งใบเขาสิแห้งแล้ว พี่น้องผมว่าผมเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว นี่ นี่เครือกอยนะครับนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เครือกอยนี่ อันนี้นี่หัวสิอยู่นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่คือกอย กอยเครือหนึ่ง เดี๋ยวย่างต่อครับ เพราะปกติแล้วเห็นอยู่แถวนี้หลายหลาย ต้องแนมหาเครือเขา เครือเขาสิแห้งๆหรอก นี่มีแต่ใบกอยเลยหล่นลงมาแถวนี้ บางเครือเขาแห้งจนขาดออกจากเหง้าเขาแล้วนะครับ ก็เลยสิหายากจักหน่อย มันก็เริ่มหล้าจักหน่อยแล้วล่ะ แต่ว่ายังพอใช้ได้อยู่ นี่ใบกอยนะครับ ใบกอยที่เขาแห้งแล้วเขาหล่นลงมา เนี่ย หลายอยู่ แต่ว่าทั้งหัวแต่เห็นเครือเดียว แต่ที่เห็นอยู่แถวนี้หลายหลาย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นอีกเหง้าหนึ่งแล้ว นี่พี่น้อง นี่ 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 แม่นเลยนี่ นี่ละ นี่เครือกับแต่ปีก่อนนะครับ นี่เครือของปีนี้ นี่เครือของปีนี้ นี่ นี่ พี่น้องเห็นเป็นดินเป็นเนินมั้ย นี่แหละ เขาขึ้นเนินเลยนะครับ ถ้าเขาหัวใหญ่ นี่ เหง้านี่เครือ เหง้านี่เป็นแต่หัวใหญ่อยู่พี่น้อง เฮ้ย หลายหลาย นี่ก็เครือกอยทั้งนั้นเลยแถวนี้ เดี๋ยวแต่ว่าเฮาสิหาเอาไว้แต่เครือใหญ่ๆนะครับ เครือใหญ่ๆ เหง้าใหญ่ๆ มันแท้ขึ้นดินเป็นโคนละ ขึ้นโคนขึ้นมาแล้วแฮงดี นี่ก็แม่นนี่ สองเครือ ดงกอยเลยครับพี่น้อง บางพื้นที่นี่เริ่มบ่มีแล้วนะครับ บางพื้นที่นี่เริ่มสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่แถวนี้ยังหลายอยู่ บ้านพ่อใหญ่ต้อยนี่ยังเห็นหลายนะครับ นี่เครือน้อยเพิ่น นี่เครือน้อยเพิ่น หม่องเดียวน่าสิพอนะครับ เพราะหลาย แนมไปทางไหนเห็นแต่เครือกอย ป่าก็เป็นป่าหนามย่างยากๆ แถวนี้ก็ใบหลายเนี่ย นี่นะครับ นี่ใบเขา แต่ว่ายังบ่เห็นเครืออยู่ เห็นแต่เครือน้อยๆ เครือหนึ่ง เมื่อกี้ว่าสิไปเบิ่งฮังมดแดงเลยลืมจ้อย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งฮังมดแดงกัน เห็นแล้วล่ะหม่องกอยอยู่ นี่ นี่ก็ใบกอย เครือเขาต้องอยู่แถวนี้ล่ะ เดี๋ยวจะค่อยหาให้ละเอียด น้องสาวว่าสิมายาม ก็เลยสิมาหาไว้ จั่งสิบ่ได้เสียเวลาหายมื้อเข้ามาแล้ว ฮังมดแดงกับฮังบ่ใหญ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกอยต่อ เบิ่งอีกจักเหง้าสองเหง้าก็กลับแล้วพี่น้อง แค่นี้ก็น่าสิพอแล้ว เดี๋ยวก่อนน้องมาขุดให้หัวเดียว เต็มกระสอบปุ๋ยใหญ่เลย น้ำ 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 นี่ก็แม่นเครือกอยนี่ น้องเห็นบ่นี่ แต่ว่าเครือบ่ใหญ่ เขาสิหาเครือที่เขาเป็นหัวใหญ่ๆ ขึ้นโคนแล้ว ถ้าขึ้นโคนนี่คือได้หัวหลายเลย โอ้ย หนาม หนาม นี่ทางนั้นก็แม่นเครือกอย แต่ว่าเครือน้อย สิหมานบ่ เครือใหญ่สิหมานบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกัน บางจังหวะกล้องอาจสิสั่นไวแน่นะครับ หนาม นี่ก็แม่นเครือกอย เพิ่นแนมไปไกลเพิ่นก็แม่น แต่ว่าเป็นเครือน้อย หลายแฮงแล้วนะพี่น้อง กอยอยู่แถวนี้หลายแฮง เขาปลูกไว้กันนะ สิปลูกไว้นะครับ นี่ สามสี่เครือหน่อยๆ นี่ เป็นกลุ่มขึ้นมาเลย เป็นตะบุญอีกเครือหนึ่ง แต่ว่ายังเป็นกอยน้อย แต่ว่าคันเอาไปปลูกก็ติดไวนะครับ พ่อใหญ่ต้อยเคยลองเอาไปปลูกอยู่ ติดไวๆ ยังไม่เห็นเครือใหญ่ โอ้ เห็นแล้วนี่ นี่เครือหนึ่ง แนมเข้าไปเห็นโคนเลย น้องเห็นบ่อยู่ไกลนะ สีๆ เหลืองๆ นะ ดินขึ้นโคนอยู่นี่ หัวหนึ่งล่ะที่สิมาเอานะครับนะ อยู่หม่องกลางกล่องนะ สุดยอด สุดยอด บางหม่องเขาเจ้าแพงนะครับ ต้องเบิ่งว่าหม่องไหนเพิ่นบ่แพงนำ ขุดสุ่มสี่สุ่มห้าก็บ่ได้ แต่หม่องเขาเจ้าแพงมา เดี๋ยวก็เป็นเรื่องเป็นราว โอ้ย ดงกอยต่อยพี่น้อง แนมไปทางไหนพ้อแต่เครือกอย นี่ก็แม่นนี่ คือเพิ่งบ่เห็นเครือใหญ่อีก เครือหนึ่ง เครือนี่ก็ใส่ได้อยู่นี่ คือว่าใหญ่ใส่ได้อยู่ แล้วรถมากลหมดแล้ว คันผู้ใดมักเอาได้หลาย หลายแฮงอีหลี เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาพามาขุดกอยให้เขามาก่อน ไปทางใดล่ะ แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ก็คือสิพอแล้วล่ะ หาเบิ่งอีกจักเครือกัน ปีกายมาหาแหย่มดแดงแถวนี้แหละ ได้หลายๆ แต่ปีนี้บ่ค่อยเห็นฮังเลย คนกวนหลาย มดเขาก็ย้ายหม่อง ย่างไวบ่ได้ครับ หนาม เขาเอิ้นหนามหยังก็ หนามคนทาบ่ ติงแฮงบ่ได้ ติงแฮงคือเจ็บเลย ฮ้องโอยเลยล่ะ พี่น้อง ผมเห็นกอยใหญ่สองเครืออยู่ข้างๆ กันเลย เดี๋ยว สามเครือ ปาด ลงกอยชัดๆ เลย นี่ใหญ่แท้ เหง้านี่ใหญ่แท้ นี่สองเครือนี่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นอนโจโกเลยดิน แม่นเบิดเลยนี่ หัวกอยเลยนี่ นี่นะ นี่นะ ขึ้นโคนมาเลยพี่น้อง โผล่ดินเลยนี่ นี่นะ แม่นเลยนี่ เอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เนี่ย ขึ้นโคนมาเลยนี่ แม่นหมดเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด หลายอีหลี นี่เครือหนึ่ง ก็สิพอพี่น้อง หม่องเดียว อาญะ เดี๋ยวมื้อมาขุดจั่งเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำแน่นะครับ คันพี่น้องมักธรรมชาติ ติดตามพ่อใหญ่ต้อย วิถีคนโคกไว้ รับรองบ่ผิดหวังพี่น้อง ได้อยู่นำดงนำป่าแน่นอน หากินแบบบ้านๆ หากินแบบสมัยโบราณ พ่อแม่เพิ่นพาหากินมา พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชม อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ นะครับ สวัสดีครับ